เอาเว้าถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ นอกจากเฮาได้ไปเห็นธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่แตกต่างแล้วก็ไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เฮามองหาก็คืออาหารพื้นเมืองที่บ่เคยได้ลิ้มลองค่ะ โดยเฉพาะอาหารไทยนะคะก็คือหนึ่งในจุดเด่นที่มีชื่อเสียง เช่นที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ได้ชูอาหารพื้นถิ่นควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเติบโตไปพร้อมๆกัน เป็นจังใดไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
พืชผักผลไม้หายากที่ตลาดห้วยเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูมีให้เลือกหลากหลาย เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนตื่นตาตื่นใจกับความแปลกของวัตถุดิบที่อุดมสมบูรณ์ แต่ละวันโดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์จึงมีนักท่องเที่ยวมาซื้อหาวัตถุดิบแปลกๆที่ตลาดแห่งนี้เนืองแน่นก่อนที่จะไปยังแหล่งท่องเที่ยวชมธรรมชาติ หนองบัวลำพูยังมีพื้นที่ให้ได้สัมผัสธรรมชาติท่ามกลางผืนป่าอุดมสมบูรณ์ไปนั่งเรือชมธรรมชาติในอ่างเก็บน้ำห้วยบงอำเภอโนนสังเช็คอินสะพานเชื่อมฮักบ้านตาดไฮ ทอดยาวไปเกาะกลางอ่างเก็บน้ำแล้วกลับมานั่งชิมอาหารรสแซ่บจากปลาสดๆร้านอาหารสไตล์ไทยบ้านแวดล้อมด้วยบรรยากาศพื้นถิ่นเสิร์ฟเมนูอาหารไทยอีสานรสจัดจ้านถูกปากใครหลายคน ที่อำเภอนาวังอำเภอนากลางก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อนแบบ slow life มีความสุขกับการรับประทานอาหารพื้นถิ่นรสชาติจัดจ้านริมน้ำชมธรรมชาติไปด้วย นอกจากอาหารอีสานที่หนองบัวลำพูจะมีความโดดเด่นด้านรสชาติและเอกลักษณ์ของวัตถุดิบแล้วยังมีเสน่ห์มีเรื่องราวบอกเล่าวิถีชีวิตเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการเผยแพร่วัฒนธรรมที่สร้างเป็น Soft Power ได้เป็นอย่างดีลองมาเที่ยวชิมช็อปที่หนองบัวลำพูดูสักครั้งจะรู้ว่าหนองบัวลำพูเป็นสถานที่หนึ่งที่น่าค้นหาสำหรับผู้ต้องการสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่แตกต่างซึ่งอาหารไทยเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด Soft Power ที่ถูกจับตาว่าจะก้าวเข้ามาเป็นเรือธงในการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ จังหวัดหนองบัวลำพูพื้นที่ที่มีเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวสามธรรมธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมวันนี้ได้ดึงจุดแข็งด้านอาหารพื้นถิ่นที่ผลิตจากวัตถุดิบพื้นบ้านสู่โต๊ะอาหารของนักท่องเที่ยวแล้ว ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT KHONKAEN รายงาน
โอเค ทำใส่จานเลย
อืม
เป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์เวลาเฮาไปเที่ยวในพื้นที่ในจังหวัดต่างๆที่เฮาบ่รู้จักนี่อยากอยากสิเฮ็ดที่สุดก็คือไปกินอาหารพื้นถิ่น
ครับ
อยากไปลองนะคะ
อืม
มีอาหารแปลกๆ อยากไปลองเบิง
มีหยังแปลกกว่าเจ้าอยู่ติในโลกนี้
หมายถึงอาหารค่ะ
โอ้
ฮะ <laughs>